อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตังจบพร้อมกันบูชาพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท สะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคั ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
อาเวระติโต
อามังคันเต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปา ตยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะปูเช มิต่อไปเราทั้งหลาย อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
ญาติโยมทุกท่าน วันนี้วันที่ 5 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 วันนี้ตรงกับ วันเสาร์ ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 5 ปีมะเส็ง วันนี้หลายท่าน ชอบพูดกันว่า เสาร์ห้า ซึ่งความจริงแล้ว ยังใช้เสาห้าไม่ได้ หนึ่ง วันเสาร์ ใช่ สอง เดือนห้า ใช่ สาม ขึ้นหรือแรม ไม่ใช่ เพราะวันนี้เป็นขึ้น8 ค่ำ ถ้าวันนี้ขึ้น5 ค่ำหรือแรม5 ค่ำด้วย นี่เสาห้าเลย
ทีนี้ อยู่ในระหว่างเดือนห้า ซึ่งปีไหนๆก็ตาม เดือนห้า ก็คือแล้ว เหมือนเราฟัง เพลงที่ สายันสัญญาได้ร้องเอาไว้ เดือนห้าหน้าแล้ง เดือนห้าหน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง แต่ปีนี้ เดือนห้าไม่ใช่หน้าแล้งซะแล้ว ฝนตก ค่อนข้างที่จะมากด้วย แล้วก็หลายจังหวัด แล้วก็เกิด แผ่นดินไหว วัน ส่งท้ายปีเก่าพอดีคือวันที่ 28 มีนาคม แรม 15 ค่ำเดือน 4 เวลา 13:28 น.พม่าตายเป็นพัน ไทยเราตายแค่ หลักสิบ ถึงแม้จะหลายสิบ เผอิญว่าเป็นแรงงานต่างด้าวพม่าบ้างเขมรบ้าง คนไทยไม่เท่าไหร่ เสร็จแล้ว เกิดหลุมขึ้น โดยไม่มีสาเหตุ ช้างไม่ได้ไปเหยียบ เป็นหลุมขึ้นเอง จนกระทั่งต้องปิดกั้นมาห้ามลงไปเล่นเพราะไม่สามารถจะรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่น้ำต่อไป น้ำตก บางแห่งซึ่งเคยแล้ง ที่เชียงใหม่ หรือแม่ฮ่องสอนก็ตาม เกิดมีน้ำผุดขึ้น วังปลา ถ้ำปลาแม่ฮ่องสอน น้ำใสนิ่ง น้ำก็สูงขึ้น เมื่อวานไปนครปฐม เปิดดู โทรศัพท์ไปด้วย ไปเจอใครเขาโพสต์แกล้งเขาว่า อ้าว ไอ้เจ้าปูตัวนี้ไม่รู้เรื่อง ลงไปในน้ำได้ไงเนี่ย เดี๋ยวก็ท้องเสียตาย นักธรณีวิทยาก็ยังสำรวจไม่จบเลย แกลงไปได้ไง เขาหมายความว่า บางอย่างมันก็ช้า แค่สำรวจน้ำนิดเดียวแค่นี้ ถ้าเอาสติสถาลงไปบอกลงไปแล้วไม่คันเท้าก็น่าจะไม่เป็นไร แต่ลงไปแล้วคันเท้าก็น่าจะมีกรรมสงกรรมฐาน ก็ว่าไป ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าของเราจึงตรัสธรรม อยู่ข้อหนึ่ง คือข้อใหญ่ เรียกว่า กฎ หรือหลัก แห่งไตรลักษณ์ แปลว่าลักษณะสามประการ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสามัญลักษณะคือลักษณะทั่วไป มีแก่ทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตก็ตามต้องตกอยู่ในสามัญลักษณะหรือว่าหลักแห่งไตรลักษณ์สามประการ หนึ่งอนิจจตาความเป็นของไม่เที่ยง คือเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย สองทุกขตา ความเป็นทุกข์คือตั้งอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สามอนัตตา ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเพราะไปบังคับหรืออ้อนวอนขอ ร้องติสินบนไม่ได้ข้าพเจ้าจะเป็นข้าพเจ้าอย่างนี้แหละ นี่เรียกว่า สามัญลักษณะ แปลว่าลักษณะเสมอกันทั่วๆไปในทุกสรรพสิ่ง
สัพเพ สัตตา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย มาด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายและทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ สัตว์ผู้ใดที่มีความทุกข์อยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีความสุขกายและสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย อันตรายทั้งหลายปวงเถิด อิทังเม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย นิพพานัง เม โหตุ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงซึ่ง มรรคผลนิพพาน ด้วยเถิด ขอบุญกุศลนี้ ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในครั้งนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ตัวข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าวัดเจ้าอาราม สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณ จงรับรู้ และอนุโมทนา ในบุญกุศลนี้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร จงเป็นผู้มีอายุอย่างยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสารัง เอวเมวะอิโต ทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิเชตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะ โย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวันวันตรายโย สุเก ติ กายุโก ภวะสัพเพ ติโย วิวัจจันตุสัพพะโร วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุเก ติ กายุโก ภวะสัพ ติโย วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมา ภวันวันตรายโย สุเก ติ กา ยุโก ภวะ ภิวา ส นิจังวุตตาปจายโน จันตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง อะ ลา โต อัตตลาโต สุขิโต วิรุณโห พุทธัสสะเน โร โค สุขิโต โห หิตาสัพเพ ยาติปิตา อัตตลันตา สุขิ วิรุณอาพุทธัสสะ เน โร คาสุขิ โห หิตาสัพเพ ยาติปิเต อัตตลันตา สุขิตา วิรุณ พุทธัสสะ เน โร คา สุขิตา โห ตัสสะ สัพ เพ ยาติเป ยุโต วันโต เต โร วันโต ปฏิปานโต สุขัสสะตา เม สุขังโส อธิกัจจติอายุงสัตวา พลังวันนังสุขังจะปฏิปานโต เอ ยุยสวาโห ติยัตตยัตโตปปัจจเต เต วะตุสัพพมังค รังกันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภา นะสตา สวัสดิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเว นะสตาสวัสดิภวันตุเตภวตุสัพพมังค รังขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเว นะสตา สวัสดิภวันตุเต